ล้างหน้าเสร็จสเปรย์น้ำแร่ ทีนี้ก็มาทาเซรั่มกัน เพื่อนๆค่ะเวลาลงเซรั่มนะเพื่อนๆนวดนะ อย่าทาทาทาโปะแล้วก็ให้เขาแห้งนะเพื่อนๆนวดให้เขาซึมเข้าผิวหนังมากที่สุดเท่าที่จะซึมได้ ใช้เวลากับเขาหน่อยนะเวลาลงเซรั่มเนี่ย ใช้ให้คุ้มกับเงินค่ะเพื่อนๆนวดนะนวดนี่พี่วินทาดวงตาได้ ลงคอด้วยนะเซรั่มเหมือนกันแดดอะเราลงคอด้วย ตามด้วยวานิก้าเจลครีมตัวนี้ใครไม่อยากลงกลางวันก็เป็น night cream ได้นะคะเพื่อนๆหอมมาก ตัวนี้ลดริ้วรอยที่มันเป็นเส้นลึกๆแล้วก็ทำให้หน้าเรากระชับขึ้นยกหน้า ใครที่มีตีนกงตีนกาช่วยได้ค่ะช่วยได้ ให้เวลาเขาหน่อยนะไม่ใช่ว่ากระปุกเดียว ตีนกาหายเกลี้ยง <laughs> ริ้วรอยหายเกลี้ยงเป็นไปไม่ได้ค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เซรั่มวิเศษเนาะ แล้วก็มันใช้ให้ มีวินัยในการใช้ของพวกนี้ต้องมีวินัยในการใช้ ใช้หยุดหยุดมันก็ไม่เห็นผลนะคะ ตามด้วยรองพื้น ก็ลูบก่อนนะลูบก่อนเพื่อนๆ เพื่อให้เครื่องสำอางเนี่ยติดหน้าเพื่อให้รองพื้นติดหน้า เพื่อนๆลูบก่อนนะ พอลูบทั่วใช่ไหมทีนี้ค่อยตีเขาเออตีดัน ดันให้รองพื้นเนี่ยติดกันหน้ามากที่สุด พี่วินลงรอบเดียวก็คือหมดแล้วอะปิดฝ้าได้แล้วอะ เมื่อก่อนลงรองพื้นตัวนี้เสร็จ ต้องลงคอนซีลเลอร์ต้องใช้คอนซีลเลอร์ตามหลังสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ฝ้าจางลงไปเยอะไม่ต้องละ ก็รอให้รองพื้นเซตกันหน้านะคะเพื่อนๆพอเซตกันหน้าเสร็จก็มาลงแป้งฝุ่นเพื่อซับความมันบนใบหน้าเนาะ เอ็ม ที ไอ แป้งฝุ่นในดวงใจผสมทองคำอันนี้เพิ่งได้มานะคะเพิ่งได้มาอีกสามกระปุก คือ หมดไวมาก <laughs> แฟนคลับฝากซื้อเยอะมากแล้วก็ซื้อเผื่อมาอีกสามกระปุก แม่ค้ายังให้ราคาเดิมค่ะห้าร้อยเก้าสิบคือแม่ค้าน่ะ เขาปรับราคาเป็นหกร้อยยี่สิบแต่ทีนี้พี่วินน่ะคือซื้อของเขาบ่อยมากเขายังให้ราคาเดิม บอกแฟนคลับพี่วินพี่วินพูดไปในคลิปเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบไหมคะบอกโอเคงั้นให้ราคาเดิม คือแป้งฝุ่นตัวนี้คือเราเราไว้ซับความมันหลังลงรองพื้นนะคือเขาเนื้อจะผสมเนื้อทองคำ แล้วหน้าเรามันจะมีออร่า หน้าเราดูผุดผ่องนะเพื่อนๆ พี่วินแนะนำให้ใช้ลงกับแปรงนะแปรงเพราะว่าพับที่เขาให้มาน่ะมัน มันมัน คือไม่ work อะสำหรับพี่วินไม่ work มันมีพับแหละมีพับให้มา พี่วินก็ยังไม่เคยใช้พับอะมันไม่ work คือแปรงดีกว่าแปรงก็ใช้แปรงขนแพะแท้ ที่พี่วินมีนะมีสองด้ามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทีนี้ก็มาลงคิ้วกัน เจลเขียนคิ้วแล้วก็อายไลเนอร์เป็นได้ทั้งสองอย่าง มีทั้งแบบฝุ่นแบบเจลสีดำสีน้ำตาลอยู่ในกระปุกเดียวกันร้อยเดียวแปรงมาแล้ววันก่อนพี่วินบอกหมดมาแล้วนะคะ ได้มาแค่สองนะเป็นแปรงตัวนี้เอาไว้ เขียนโครงคิ้วแล้วก็ลงอายไลเนอร์สามสิบห้าบาทเอง อันนี้เป็นขนสังเคราะห์นะ แต่มันเขียนดีไง ปาดก็ออกหน่อยนะเวลาแงะมาแล้วก็ลง โครงคิ้วก่อน คิ้วมาทีนี้มาสร้างดั้งกันเห็นไหมพี่วิน <laughs> ไม่มีดั้ง จมูกบานแต่ไม่มีดั้งพี่วินใช้นี่นะแปรงหัวตัดอันนี้ อันนี้ก็มีนะแปดสิบบาทขนแพะแท้พี่วินใช้เมื่อกี้เขียนคิ้วใช้แบบที่เป็นเจลแล้วก็มาไฮไลท์ดั้งกัน มาสร้างดั้งกันก็ใช้แบบที่เป็นฝุ่น ปาดเลยปลายจมูกก่อนทำเครื่องหมายไว้ก่อน นี่ทำเครื่องหมายไว้ แล้วก็หัวคิ้ว เราทำเครื่องหมายไว้ว่าเราต้องการแค่ไหน ทีนี้ค่อยเกลี่ย ลากมาให้เขาเชื่อมกัน แล้วก็แต่งถ้าอยากให้มันดั้งตรงนี้เล็กๆเราก็เข้าไปข้างในหน่อยถ้าอยากให้กว้างๆก็ข้างนอกแล้วก็เกลี่ยลง ทีนี้ก็มาลงตาวันนี้ใช้สีเหลืองเลยค่ะเหลืองใกล้เคียงกันเล็บเลย แปรงหัวแบน ด้ามนี้ก็มีที่พี่วินนะคะ แปดสิบบาทเหมือนกันขนแพะแท้เอามานี่แล้วก็เคาะส่วนเกินออกแล้วก็ลง ทั่วเปลือกตา เหลืองอย่างนี้เลยเพื่อน นี่เอาเข้าไปจนใกล้ๆถึงคิ้วเลยนะคะตรงที่ใกล้ๆคิ้วเนี่ยคือเราเบลนไปนะให้มันเหลือให้มันน้อยๆอ่ะ ให้อายแชโดว์เหลือน้อยๆแล้วก็เบลนขึ้นไป ประมาณนี้ ลงตาข้างนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำข้างนี้ให้ดูกัน เมื่อกี้สีแรกเนาะสีเหลืองเลยทีที่สองสีน้ำตาลเข้มในนี้ พี่วินใช้แปรงด้ามเล็กนะ หัวเล็ก เก็บเข้ามา ให้ดูใกล้ๆหน่อย เก็บรายละเอียด ค่อยๆเกลี่ย ก็หัวตา อย่างนี้แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยขึ้นข้างบนแต่ให้อยู่ในระดับต่ำกว่าสีแรกนะคะนิดนึง แล้วก็เกลี่ยฟุ้งๆ แล้วก็ลากมาใต้ตา ถึงหัวตาค่ะ ทีนี้เช็ดออก ใช้สีเข้มตรงนี้ใกล้ๆสำหรับ palette นี้นะที่เพื่อนๆซื้อไปหลายท่านแล้วบอกพี่วินช่วยแต่ง palette นี้ให้ดูหน่อย ผสมสีกันให้ดูหน่อยหนูเล่นไม่ค่อยเป็นโอเคพี่วินมาเล่นให้คลิปนี้แล้วก็ ตัวนี้ตอนแรกๆนะที่พี่วินซื้อมาคือหนึ่งร้อยบาทตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพราะแฟนคลับเพิ่งฝากซื้อวันก่อนนะหนึ่งท่าน เจอไปหนึ่งร้อยห้าสิบของขึ้นราคาค่ะแล้วอย่าง ไอ้ palette เนี้ยคือมันมันมีหลายราคามันมีหลายเกรดบางเกรดก็คือคือคนก็ทำเลียนแบบกันนะบางเกรดเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทคือแล้วแต่นะพี่วินก็เลือกเกรดที่มันแบบถูกหน่อย ตอนนี้ร้อยห้าสิบนะ เอาสีเข้มนี้นะคะ แล้วก็ลงใต้ตา ลงตรงเดิมอะแต่ว่า ข้างล่างข้างล่างสีเข้มเมื่อกี้นิดนึง ไล่สีกันมาไล่สีกันมา อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเนื้อดินน้ำมันเนื้อใยไหมประมาณพวกนั้นเนาะใช้ดีพี่วินชอบเขาไม่ฟุ้งไม่ร่วงลงมาข้างล่างไง พี่วินชอบ ร้อยห้าสิบก็โอเค เพื่อนๆบอกพี่วินหนูฝากพี่วินซื้อแล้วหนูเล่นสีไม่ค่อยเป็นก็โอเคมาทำให้ดูกัน แต่อันนี้ไม่มีในมือพี่วินนะถ้าใครอยากได้คือฝากซื้ออย่างเดียวนะคะเพื่อนๆร้อยห้าสิบ แล้วก็ลงใต้ตานิดนึง หางตานิดนึง ทีนี้ใช้แปรงด้ามหัวหัวแบนแบบนี้ โอ้ไม่ใช่เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่วินจะใช้ตัว ตัว อายแชโดว์สติ๊กของ Etude ซึ่งมันวาวๆอ่ะพี่วินก็เคยทำให้ดูนะมันวาวๆเพื่อนๆนี่เขาจะวาวๆอย่างเงี้ยสวยดีสวยดีเอามาจุ่มตรงกลาง เน้นเขา เฉพาะตรงกลางลูกตาเนาะ ตัวนี้จำไม่ได้แล้วแต่ไม่ถึงสองร้อยบาทนะพี่วินซื้อมานานมากแล้วซื้อสองสี ใช้บ่อยเหมือนกัน โอเคเสร็จทีนี้ก็มาดัดขนตากัน ดัดเสร็จเรามาเขียนอายไลเนอร์ เป็นปากกาเมจิกนะตัวนี้เขียนง่าย กันน้ำอยู่กันน้ำอยู่ กันน้ำ คือไม่ได้กันมากกันที่ในระดับที่เราใช้แล้วคือไม่เป็นแพนด้าแน่นอนประมาณนั้นเนาะ เออสามสิบบาทที่พี่วินมีนะสามสิบบาท โอเค ทีนี้ก็มาปัดขนตามัสคาร่า วินลืมติดสติกเกอร์ตาสองชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดก่อนปัดก่อน จริงๆมันต้องติดก่อนนะคะเพราะขนตาเรามันจะงอนขึ้นใช่ไหมเวลาเราปัดอ่ะ มันจะติดสติกเกอร์ลำบากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรพลาดแล้ว วันนี้ไม่ติดขนตาปลอมนะคะ เน้นขนตาธรรมชาติ วินจะปัดให้มันเช้งกระเดะเลย ก็ขนตาล่าง แล้วก็รอเขาแห้งแล้วเดี๋ยวมาปัดซ้ำ ปัดซ้ำอีกรอบ ข้างล่างด้วย เชงกระเดะ เดี๋ยวเติมเติมตาข้างนี้นิดหนึ่งมันมัน มันไม่เท่ากัน เสร็จทีนี้เดี๋ยวพี่วินมาติดตาสองชั้นก่อน โอเคทีนี้ก็เลื่อนมาถึงแก้มวันนี้หยิบนามาใช้ แล้วก็แปรงแปรงนี้ก็ยังมีนะคะแปรงปัดแก้มแปรงไฮไลท์แปรง shading อยู่ในด้ามเดียวนี่แหละหนึ่งร้อยสามสิบบาท แก้มเสร็จทีนี้มา contour หน้ากันนิดนึง ข้อออกข้อออกเพื่อนๆข้อออกเช็ดกับทิชชู่ก็ได้แล้วก็ดีใช้ตัวนี้เลย ทำให้หน้าชัดขึ้น ทีนี้ก็มาลงลิปสติกกันใช้ palette นี้ อันนี้หมดแล้วนะคะบริษัทเขาหยุดผลิตแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทักมา ใช้สองสี แดงกับส้มผสมกัน ทีนี้ก็เก็บรายละเอียดด้วยไฮไลท์ ดังจะได้พุ่งค่ะดังจะได้พุ่ง วันนี้ทำปากเล็กอีกแล้ว ทีนี้เสร็จทุกอย่างแล้วเพื่อนจ๋าล็อกเครื่องสำอางด้วยสเปรย์น้ำแร่ เอ็ม ที ไอ หน้าเราก็จะอยู่ติดทนนาน เดี๋ยวมาดูตอนเซ็ตผมนะ เสร็จแล้ว เซ็ตผมง่ายๆค่ะ สวยไหมสวยไหม ก็วันนี้มาทำตามใจแฟนคลับทำให้แฟนคลับอีกคลิปหนึ่งนะคะ คือซื้ออันนี้ไปฝากพี่วินซื้อไป แล้วก็เล่นสีไม่ค่อยเก่งก็เลยเออเพราะว่าสีมันเยอะมากสีสามสิบห้าสีก็ทาแต่สีพื้นๆพี่วินก็มาเล่นให้ดู วันนี้ก็ใช้สีเหลืองซึ่ง ก็คนทั่วไปก็ไม่ค่อยจะใช้จะกล้าใช้กันนะก็เล่นได้ค่ะเพื่อนๆเล่นได้นะ ใช้ซะให้ครบสีเขาอุตส่าห์มีให้เราเล่นแล้ว ตอนนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะที่พี่วินไม่มีนะ คือถ้าใครอยากได้ฝากซื้ออย่างเดียวนะคะ เวลาฝากซื้อเพื่อนๆก็ต้องรอเนาะรอแล้วแต่พี่วินเออสะดวกไปซื้อช่วงไหน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วันเนาะคือภายในสองอาทิตย์อะพี่วินจะชอบแวะ คือมันต้องออกจากบ้านนะก็จะแวะไปซื้อมาให้ ถ้าของเขามีนะคะเพื่อนๆก็ โอเคนะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูคลิปพี่วินดูให้จบนะ ดูให้จบเพื่อนๆค่ะ ดูคลิปยาวๆเลยนะ แล้วก็มีอะไรก็อย่ากดข้ามนะ คือถ้าดูคลิปยาวๆแล้วไม่กดข้ามอะไรเลย พี่วินก็มีรายได้จากการที่แฟนคลับช่วยดูคลิปให้พี่วินนะคะเพื่อนๆ อ๋อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะ แจ้งเตือนคือเวลาพี่วินโพสต์คลิปเพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปพี่วิน เพื่อนๆบางคนบอกพี่วินลงคลิปหน่อยไม่ลงคลิปเลยไลน์มาทักมันไม่ใช่พี่วินลงคลิปนะคะ เพื่อนๆเพียงแต่เพื่อนๆอ่ะไม่กดคำว่าแจ้งเตือนมันก็เลยไม่เตือนไปว่าพี่วินเออโพสต์คลิปแล้วเพราะฉะนั้นต้องจดคำว่าต้องกดคำว่าแจ้งเตือนด้วยนะ แจ้งเตือนทั้งหมดเวลาพี่วินโพสต์อะไรไปทำคลิปอะไรไปเพื่อนๆก็จะได้เห็นทันทีเลยค่ะ